ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เขมรกรรมสนองดับและสาหัส งัดบึ้มดับแต่สื่อเขมรปั่นข่าวโบยผิดให้ไทยเขมรในเกาหลีอยู่ยากแล้วชาวเกาหลีใต้แค้นจัดรุมไล่ทุบเดี้ยงล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Around the World ได้มีการโพสต์รายงานอ้างอิงสื่อ Korea Herald ระบุว่าอยู่ยากแล้วเขมรคนเกาหลีต่อต้านชาวกัมพูชาหนักขึ้นเรื่อยๆผู้เชี่ยวชาญต้องวอนอดทนอดกลั้นคดีตามราวีชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ที่พบเห็นมากขึ้นเรื่อยๆได้ก่อความกังวลแก่หลายฝ่ายหลังจากที่ประชาชนชาวเกาหลีใต้พากันเดือดดาลต่อเหตุการณ์นักศึกษาชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งถูกลักพาตัวทรมานและเสียชีวิตในกัมพูชาตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Korea Herald ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมท่ามกลางความเดือดดาลที่กระพือคดีตามราวีชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้กระตุ้นให้พวกผู้เชี่ยวชาญมีการออกมาเตือนว่าอย่าโยงปฏิบัติการเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชากับชาวกัมพูชาผู้ไม่รู้อีโนอีเนในเกาหลีใต้รายงานสถานีโทรทัศน์ เค บี เอส ระบุว่าชายชาวกัมพูชารายหนึ่งถูกชายชาวเกาหลีใต้ที่อยู่ในสภาพเมามายทุบตีที่ศีรษะหลังจากที่มีการถามว่ามาจากประเทศไทยหรือไม่พอเขาตอบกลับไปว่าเขามาจากกัมพูชาชายชาวเกาหลีใต้ก็ได้มีการลงมือโจมตีเขาเหยื่อให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ว่าตอนนี้เขากลัวจนไม่กล้าออกไปไหนมาไหนแล้วและลังเลที่จะตอบทุกครั้งที่ถูกถามว่าเป็นคนชาติไหนสื่อมวลชนท้องถิ่นเกาหลีใต้หลายแห่งรายงานด้วยว่ามีพลเมืองชาวกัมพูชายังถูกคนขับแท็กซี่ปฏิเสธการให้บริการแม้จะมีการขึ้นไปบนรถแล้วก็ตามผู้เชี่ยวชาญมีการให้สัมภาษณ์กับ Korea Herald ว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องมีการจัดการกับเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาที่อาจเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆเมื่อเร็วๆนี้แต่เตือนว่าอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนไม่ควรจะลุกลามกลายเป็นความชิงชังหรือเลือกปฏิบัติกับประชาชนชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ปาร์คยูรีหัวหน้าศูนย์สนับสนุนผู้พักอาศัยชาวต่างชาติในเมืองฮุนซานกล่าวว่าเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในกัมพูชาลงมือโดยแก๊งอาชญากรรมมันน่าเศร้าที่ภาพลักษณ์แรงงานต่างชาติที่ทำงานหนักและไม่รู้อีโนอีเนได้รับความเสียหายอย่างหนักชอยฮังซุปมหาวิทยาลัยกุกมินได้มีการให้ความเห็นว่าเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจหรือรัฐบาลกัมพูชา แต่มันไม่ถูกต้องที่จะปลูกฝังความชิงชังที่มีต่อประชาชนชาวกัมพูชา ปัจจุบันมีชาวกัมพูชาราว หกหมื่น คนที่พำนักอยู่ในเกาหลีใต้ ในนั้นราว ห้าพัน คนกลายมาเป็นพลเมืองโดยการแปลงสัญชาติ โดยหลังจากที่ข่าวต้นทางค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเกาหลีใต้แล้วก็ชาวต่างชาติ มีการเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่น ใครต้องการความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อบอกพวกเขาว่าการใช้ความรุนแรงเป็นเพียงเพราะการแบ่งแยกสัญชาติเป็นเรื่องไม่ดี และมีคนค่ะเข้าไปเสริมว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้ผิดแต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกประเทศไม่ใช่แค่เกาหลี คนเอเชียถูกโจมตีในอเมริกาเพราะโควิดต่อให้คุณเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลี คนอื่นๆไม่ว่าจะผิวดำผิวขาวอื่นๆก็ยังถูกกระทำ และก็มีต่างชาติค่ะเข้าไปเตือนกัมพูชาว่า ชาวกัมพูชาการเดินทางอย่างอิสระของเกาหลีใต้คือความปลอดภัย เพียงแต่อย่าบอกสัญชาติของคุณ บางคนค่ะก็มีการเข้าไปถามว่าเพราะเหตุใดล่ะพวกเขาจึงมีการลักพาตัวพลเมืองของเราไป ส่วนอีกเหตุการณ์ค่ะที่ชาวเขมรทำตัวเองดับแต่ไม่พ้นสื่อเขมรก็มีการออกมาปั่นข่าวรายงานโยนโบยความผิดให้กับประเทศไทยอย่างน่าตาเฉย โดยเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อโพสต์คแมร์ได้มีการโพสต์รายงานอ้างว่าลูกเสียชีวิตและพ่อได้รับบาดเจ็บสาหัสจากระเบิดลูกปลายหรือว่า cluster bomb ของไทย โดยมีการระบุว่าผลกระทบจาก cluster bomb ของไทยที่โจมตีขึ้นในช่วงความขัดแย้งชายแดนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มปรากฏให้เห็นครั้งแรกเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเผาหมายเลขแปด อำเภอจอมประสานจังหวัดพระวิหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ชาย สิบ ปี ชื่อว่าซูนโซวานเสียชีวิต ขณะที่บิดาของเขาเซียซุนได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้เคราะห์ร้ายซึ่งเป็นบิดากำลังรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สิบหก มกราจังหวัดพระวิหาร ตามรายงานของสำนักงานทุ่นระเบิด โดยสำนักงานขอเตือนและขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคน เมื่อพบเห็นทุ่นและวัตถุที่ยังไม่ระเบิด อย่าสัมผัส ขว้าง เล่น หรือใช้งานทุ่นเหล่านี้ เพราะทุ่นเหล่านั้นสามารถทำให้เสียชีวิต บาดเจ็บ หรือพิการได้ทุกเมื่อหน่วยงานขอให้ประชาชนรายงานไปยังหน่วยงานท้องถิ่น และผู้ปฏิบัติการเก็บกู้ในบริเวณใกล้เคียง เพื่อให้พวกเขาเข้าไปจัดเก็บกู้และทำลายวัตถุเหล่านั้น แต่กลายเป็นว่าสื่อเขมรค่ะ กลับโดนชาวเขมรเข้าไปจับโป๊ะ โดยมีการเข้าไปถามกลับว่า ฉันไม่เข้าใจว่าระเบิดลูกปลายระเบิดได้อย่างไร ใครเป็นต้นเหตุของการระเบิดกัมพูชาหรือไทย ถ้าไม่เขียนไว้ให้ชัดเจน มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ รัฐบาลของฉันจะหาทางออกเพื่อยุติสงครามฉันหวังว่ามันจะไม่เป็นพิษต่อสังคมอีกต่อไป ฉันรู้สึกแย่และเสียใจกับกองทัพ ชาวเขมรอีกคนค่ะก็มีการจวกสื่อเขมรว่าสื่อเขียนเรื่องไร้สาระและไม่เป็นมืออาชีพ อีกรายค่ะเข้าไปขอข้อมูลเพิ่มเติมว่า ขอข้อมูลที่ชัดเจนหน่อยค่ะ มีรูประเบิดในรูปไหมคะ เพราะดูคลิปแล้วบางคนบอกว่าเพราะกระป๋องเบียร์ระเบิด รอข้อมูลที่ชัดเจนอยู่นะคะ ซึ่งก็เป็นการเปิดเผยให้เห็นพิรุธที่ดูแปลกโดยก็มีคนไทยค่ะมีการเข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่า มันก็เชื่อกันเนาะ บึ้มมีคนเสียชีวิต แต่บ้านโอ่งยังอยู่ดี ไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงๆ และอีกคนค่ะบอกว่าก่อนจะลงข่าวถามเพื่อนบ้านหรือยัง รู้อยู่แก่ใจใส่ร้ายคนอื่น อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ค่ะฝั่งกัมพูชาก็พยายามที่จะใส่ร้ายไทยมาโดยตลอด ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วทุนที่พบก่อนหน้านี้ก็ล้วนมาจากฝั่งกัมพูชาทั้งสิ้น โดยพบข้อมูลเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะ กองทัพภาคที่สองได้รับรายงานว่าพบหลักฐานระเบิดที่บรรจุลูกปลาย ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมาก โดยเชื่อว่าถูกฝังโดยทหารกัมพูชาในเขตแดนของไทย กองทัพภาคที่สองพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นระเบิดบรรจุลูกปลาย และพิสูจน์แล้วว่าเป็นระเบิดที่ผลิตขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ของไทย นำมาสู่เหตุการณ์ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็เป็นจังหวัดค่ะที่อยู่ติดกับจังหวัดพระวิหารในประเทศกัมพูชา ซึ่งก็เป็นจังหวัดเดียวกันกับที่ชาวเขมรเพิ่งประสบเหตุหลังจากที่มีการไปเก็บลูกปลายมาได้พอดี แบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเขมรใช้กันเอง โดนกันเอง สุดท้ายสูญเสียมาก็ไม่เคยยอมรับผิด แต่กลับมาโยนความผิดให้กับประเทศไทย ตอกย้ำเป็นชาติที่ไว้ใจไม่ได้และคบไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้กองทัพภาคที่สอง ในยุคที่ท่านพลโทบุญสินภาคกลางเป็นแม่ทัพภาคที่สอง ก็ได้มีการดำเนินการเก็บหลักฐาน และมีการส่งรายงานไปยังกองทัพบก เพื่อพิจารณาให้กระทรวงการต่างประเทศ ยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เพื่อดำเนินการตามอนุสัญญาออตตาวา และพร้อมที่จะใช้มาตรการทางทหารตอบโต้ไปแล้ว
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม